วันนี้วันที่15มกราคม2568เป็นวันที่13ข้าพเจ้านางสาวนัทพรชัยศิริขอถวายเสียงสวดสัทยายพระสูตรพระปริตและมต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจัริยบูชาแด ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอิบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัพพังมจัตธรรมัง มุนิราชาะคุนันตุสักขะโมกขทังสักเคกาเมีจารูเปคิริสิระะระพะเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรักเถจะคาเมตารุวะนาคาฮเนเคหะวัตถุมหิตเ,เตภุมมาจายันตุเทวา ชะละทะละวิสมียักขะคันทับพนาคาตินทัฏทันตะสันติเกยังวุมิมุนิวะระวะจนังสาธะยุวมูมสุนันตุ ธรรมสวรรคารูปายมทันตาธรรมสวกาโารูปายมทันตาธรรมสวรกคารูปายมทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอระหังสมาสมุทโธพะวา พุทธังพระควตังอภิวาทมมสวาคาาตพระควตาธรรมูธรรมังนสสามิสุปฏิปันโนพระควตโตสาวกคังคูสังคังมาม,ามิบทที่สี่บทสวดมนาการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสรณะคมนะปาถาปาถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปิทำมังสรนังคาสามิทุติยมปิสร้างคังสรนังคสามิตติยมปิพุทธังสรนังคสามิตติยมปิทำมังสรนังคาสามิตติยมปิสร้างคังสรนังคาสามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะ สูที่มีโหตุสัพทานัตที่มีสรรนังอัญยังธรรมโมมีสรรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสูที่มีโหตุสัพทานัตที่มีสรรนังอัญยังสังโฆมีสรรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสูตรที่มีโหตุสัพทา